สวัสดีครับท่านผู้ชม อ้ายวีระคนชัยภูมิ คนรูปบ่หล่อหน้าตาบ่ดี แต่ว่าจิตใจงามนะครับ มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมมาใส่เบ็ดครับ ใส่เบ็ด ใส่เบ็ด อยู่ในโครงการโคกหนองนาโมเดลนี่ละ มาเบิ่งมาชมมาลุ้นนำกันนะครับ หลังจากฝนตกนะท่านผู้ชม มื้อนี้ฝนตก นี่นะครับ เหยื่อคือไส้เดือน เหยื่อไส้เดือน นี่นะครับ ที่ใส่นี่คือใส่อยู่ในนาตัวเองนะครับ ใส่อยู่ในพื้นที่นาของตัวเอง ลุ้นกันยาวๆเด้อทุกคนเด้อ ลุ้นกันยาวๆ ลุ้นใส่เบ็ดกับอ้ายวีระไปยาวๆกันเลยนะครับ จะใส่กันห่างกันบ่ไกลนะครับ ห่างกันบ่ไกล เอาพอเหมาะนะครับ เราต้องทำสถานที่ออกดีๆ สำหรับเหยื่อนะครับ เราก็เอาลงจากพื้นน้ำไปประมาณ 2 ข้อมือนะครับ ถ้าน้ำมันลึก เราก็เอาลงลึก ถ้าน้ำมันตื้น เอาลงไปข้อมือหนึ่ง ลุ้นกันยาวๆ นะครับทุกคน ว่าอ้ายวีระคนชัยภูมิสิหมานบ่ สำหรับใส่เบ็ดมื้อนี้นะครับ ใส่อยู่ทุ่งนาเจ้าของนี่ละ อยู่ในโครงการโคกหนองนาโมเดลของตัวเองนี่แหละ เอาเหยื่อไส้เดือนนะครับ และตรงนี้จะใส่คู่กันนะครับ และก็ใส่ฝั่งนี้พร้อม ใส่คู่กัน หลังนี้หลังสุดท้ายนะครับ หลังนี้หลังสุดท้าย เดี๋ยวเฮามารอลุ้นกันในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน มันยาวเกินนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ารอเบิ่งนำกันอีกนะครับ ว่าสิมาเล่าสิมายามสิเป็นลักษณะ ท่านผู้ชมดู มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ ผมพูดอยู่หยกๆ นะครับ บ่รู้ว่าปลาหยัง บ่รู้ว่าปลาหยังนะครับ มาแล้วครับ ปล่อยลงอ่ะ สงสัยเป็นปลาเข็งนะครับ เป็นปลาเข็ง เดี๋ยวรอเบิ่งอีกคลิปหน้านะครับ ว่าใส่เบ็ดมื้อนี้สิหมานบ่ เอา สำหรับคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เบิ่ง มาดึงแล้วนะครับ เขามาดึงแล้วนะครับ แต่ว่าจะที่เป็นปลาหยัง ผมสงสัยเป็นปลาเข็ง เพราะว่าปลาเข็งเนี่ยมันสิหลาย เอา จบส่ำนี้ก่อนนะครับ